มาก่อนเราจะไปดูซีซั่น2เราลองมาเจาะประเด็นแต่ละฉากดูว่าเป็นยังไงบ้าง
จะเดือดดาลเท่าประเด็นในเมืองไทยไหม
ผมชอบนะที่คนไทยเรากล้าทำหนังแนวเนี้ยแนวแบบว่าตีวงการผ้าเหลืองซึ่งจริงๆแล้วบ้านเราก็เป็นแบบนั้นจริงๆอะเนาะเพื่อนๆมาในซีซั่นที่2เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวละครสอดแทรกเข้ามาเยอะมากขึ้นอันตรายมากขึ้นเข้มข้นมากขึ้นเมื่อเดียไม่อยู่เนี่ยวินกับเกมก็ต้องมาบริหารวัดตามคำสั่งของสจเอซึ่งวัดใหม่ที่พวกเขาจะต้องไปบริหารนั้นก็คือวัดหนองขานที่จังหวัดฉะเชิงเทราวัดเนี่ยจะใหญ่กว่าเดิมที่เขาลือกันว่าเป็นวัดประจำจังหวัดเลยทีเดียวซึ่งโปรเจกต์ใหม่ของพวกเขาก็คือพวกเขาต้องหายอดบริจาคมาเข้าวัดมากให้ถึง999ล้านบาทว่าง่ายๆก็คือพันล้านเอาละบันเทิงละทีนี้บาปหนากว่าเดิมเพื่อที่จะให้สจเอเนี่ยนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลวัดหนองขานแล้วก็นำไปทำธุรกิจสีเทาของนางแล้วก็ตระกูลของนางซึ่งเงินในมือเขาเขาเอาไปทำอะไรก็ได้ใช่ปะเรียกได้ว่าถ้าพวกเขาไม่ทำเนี่ยก็เหมือนการปฏิเสธการมีชีวิตอยู่สจเออาจจะเอาพวกเขาถึงตายรู้ๆอยู่นักการเมืองใหญ่ๆบ้านเราทำอะไรได้หมดสุดท้ายเนี่ยภารกิจของวินกับเกมที่ต้องหาเงินเข้าวัดนั่นก็คือพวกเขาต้องสร้างต้นโพทองยักษ์โดยอ้างว่าจะนำเงินบริจาคเนี่ยไปสร้างโรงพยาบาลเพื่อนๆคงเคยเข้าวัดไปทำบุญเนาะเมื่อบริจาคเสร็จเนี่ยก็มีการเขียนชื่อลงในใบโพทองแล้วก็เอาไปติดให้เต็มต้นและเมื่อต้นโพทองยักษ์มีใบโพเต็มเยอะมากเท่าไหร่เงินบริจาคก็มากขึ้นตามนั่นก็หมายความว่าเงินมหาศาลก็จะไหลเข้าวัดเต็มๆและนี่ก็ดูเหมือนน่าจะเป็นหน้าที่เมนหลักของวินกับเกมและในขณะเดียวกันผมว่าวินก็น่าจะพยายามหาทางรอดไปด้วยนี่เรียกได้ว่าพวกเขาต้องทำภารกิจแบบ survival กูเอาถือแบบว่าพวกเขาต้องเอาชีวิตรอดจากภารกิจนี้ให้ได้ข้ามมาดูของทางฝั่งของพระนนท์ในซีซั่น2เนี่ยพระนนท์ก็ได้สึกไปแล้วนะคะเดี๋ยวผมจะเรียกแกว่าทิดนนท์ก็แล้วกันง่ายๆทิดนนท์เนี่ยพอได้สึกเขาก็ออกหางานทำถือเรียกได้ว่าเป็นการลาทางธรรมเข้าสู่ทางโลกของเขาเป็นครั้งแรกหลังจากที่ต้องบวชมาตั้งแต่เด็กและการกลับมาในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นการกลับมาหาเดียและทางฝั่งของวินก็น่าจะต้องการความช่วยเหลือจากเดียถ้าเดียไปทิดนนท์ก็ต้องติดสอยห้อยตามไปด้วยหรืออาจบนแน่ทิดนนท์อาจจะเป็นม้ามืดในเรื่องนี้ก็ได้น่าจะมีอะไรแอบแฝงอยู่หรือการอ่อนต่อโลกของเขาอาจจะอ่อนคอยตามใครไปหรือเปล่าต้องติดตามในซีรีส์และในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนว่าการสร้างโรงพยาบาลในครั้งนี้จะเป็นการใช้เพื่อเรียกคะแนนเสียงให้กับสจเอในการเลือกตั้งครั้งใหม่ที่จะมาถึงหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเลือกตั้งพอดีก็ต้องทำผลงานเอาใจชาวบ้านเพื่อให้เลือกกันสักหน่อยโดยสจเอเนี่ยได้สังกัดอยู่ที่พรรคธรรมพัฒนาแต่ดูเหมือนว่าพ่อของสจเอเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นั้นอยู่แล้วอย่างเพื่อนๆรู้กันล่ะครับการเลือกตั้งในท้องถิ่นในบ้านเราเนี่ยบ้านใหญ่มักจะได้เปรียบอยู่แล้วและสจเอเนี่ยก็น่าจะเป็นคนมีอิทธิพลในจังหวัดนั้นอยู่แล้วและหัวหน้านายตำรวจในซีซั่น1เนี่ยก็น่าจะรู้เห็นเป็นใจเหมือนกันแถมยังมานั่งกินข้าวกับสจเอในงานกินเลี้ยงโต๊ะจีนอีกด้วยซึ่งนายตำรวจท่านนี้เนี่ยเป็นคนคนเดียวกันกับที่ยกคดีวินเดียเกมในซีซั่น1นะครับฉากต่อมาก็น่าสนใจครับเพื่อนๆนั่นก็คือฉากนั่งประชุมที่พรรคชาติชนะโอ้โลโก้เนี่ยเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ นี่ก็เป็นการประชุมเรื่องสร้างโรงพยาบาลวัดหนองขามของสจเอ โดยสจเอเนี่ยก็นั่งประชุมอยู่ด้วยนะครับแม้จะอยู่คนละพรรคแล้วมานั่งประชุมกันแบบนี้เนี่ยที่เราเรียกกันว่าดีลแบบลับๆหรือเปล่านะ <laughs> และในโปรเจกต์ของพวกเขาในครั้งนี้ก็คงต้องมีตัวช่วยเข้ามาเพื่อให้ได้ยอดบริจาคเร็วมากขึ้น นั่นก็คือพระเอกชัยที่ต้องกลับมาเจอวินแล้วก็เกม หลังจากที่เขาเปิดเผยตัวแล้วว่าเขาเป็นคนอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังการตายของน้าแต่งโดยสจเอเนี่ยได้มอบหมายให้พี่ฟาโรสเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าตัวละครพี่ฟาโรสเนี่ยในซีรีส์เนี่ยเขาชื่ออะไร ให้ตัวละครพี่ฟาโรสเนี่ยมาทำหน้าที่เหมือนตัวปลูกปั้นแบรนด์ของวัดไปด้วยเลย โดยการสร้างบารมีของวัดโดยใช้พระเอกชัยปลุกเสกนักมวยตอนขึ้นชกเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง แล้วก็ปั้นพระดังคนใหม่ขึ้นมา เหมือนที่วินเดียเกมเนี่ยเคยปั้นพระนนท์จนโด่งดังมาแล้ว เพื่อที่จะดึงคนเข้าวัดหนองขานกันมากขึ้น คนเข้าวัดมากขึ้น ยอดบริจาคมากขึ้น เงินก็มากขึ้นตาม เพื่อนๆนึกภาพออกปะซึ่งไฟนี้เนี่ยเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ <laughs> อาจจะเป็นการจัดฉากเพื่อที่จะให้คนมาศรัทธาที่วัดกันมากขึ้น แล้วเราก็ยังได้เห็นฉากที่พระสงฆ์นั่งประชุมกันด้วย ที่มีเจ้าอาวาสเป็นคู่แข่งกับวัดในซีซั่น1เนี่ยเข้ามานั่งประชุมด้วย หรืออาจไม่แน่ พระสงฆ์ที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นคนของสจเอหมดก็ได้ส่วนตัวของวินเนี่ยนอกจากจะทำงานให้สจเอเนี่ยเขายังหาทางรอดไปด้วย แล้วก็แอบส่งข่าวให้พี่ตำรวจเพื่อแลกกับข่าวของพ่อเขาที่หายตัวไป บอกได้เลยวินเนี่ยแบกหลังแทบหัก แล้วฉากตัวอย่างเขาก็ได้ตัดมาให้เราดูแบบเร็วๆ ทั้งมีศพปริศนาที่โรงพยาบาลซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นศพใคร แล้วก็ยังมีพระไปด้วย รวมไปถึงที่บ้านของวิน ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นบ้านของวินนะครับ เพราะว่าเก้าอี้โซฟาอะไรยังเป็นตัวเดิมอยู่ เราเนี่ยน่าจะได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของครอบครัววินมากขึ้น ว่าทำไมพ่อเขาถึงหายตัวไป แล้วทำไมถึงหายไปถึง 18 ปี แล้วก็มีฉากสจเอเนี่ยโกนผมให้ใครบางคน อาจจะเป็นฉากแฟลชไดรฟ์เป็นฉากเล่าย้อนกลับไปในอดีต เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเข้าใจตัวเขามากขึ้น จากนั้นก็มีฉากตัวประจำซีรีส์เนี่ยอย่างเกมโดนสจเอจับได้ แล้วก็มีฉากน่าจะเป็นน้องชายของสจเอที่กำลังยื่นโทรศัพท์ที่คุยกับพ่อของพวกเขา ที่ดูน่าจะเป็นนักการเมืองรุ่นใหญ่ ซึ่งผมว่าในซีซั่นนี้เนี่ยสจเอเนี่ยเขาคงอยากออกจากใต้ร่มเงาของพ่อเขาสักที
ถึงได้มีแม้กระทั่งโปรเจกต์แบบนี้ด้วย
แล้วก็มีฉากที่เดียเนี่ยโดนดักทำร้ายด้วย เอาวะซีซั่นนี้เดือดจัดแล้วก็ยังมีตัวละครเพิ่มเข้ามาใหม่อย่างโจอี้ที่ร้องเพลงณหน้าทองฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้
เธอหลงรักผู้บ่าวเป็นรักอีหยังประมาณนั้นล่ะ
เพลงเอียงก็กระบงที่สำคัญเนี่ยเขาสวมเสื้อผ้าของสจเออยู่ด้วย ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยน่าจะมารับบทเป็นลูกน้องของสจเอหรือเปล่า แล้วก็มีฉากที่วินเนี่ยกำลังจะหนี ไม่แน่ว่าเขาเนี่ยอาจจะทิ้งให้เกมอยู่คนเดียว แล้วก็โดนอัดยับไปคนเดียวหรือเปล่ายังไงเราก็ไปหาคำตอบในซีรีส์ผมว่าตัวอย่างเนี่ยน่าจะซ่อนทีเด็ดไว้พอสมควรอย่างกับซีซั่นนี่ยังไม่รวมตัวละครลับอย่างทนายยศทนายหน้าเลือดที่ขูดหนี้สินของพวกเขาในซีซั่น1ซึ่งตอนจบเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดไม่แน่คราวนี้เขาอาจจะมาช่วยวินกับเกมด้วยหรือเปล่า ซึ่งในภารกิจแบบนี้เนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันจะจบแบบไหน จะจบแบบสดใส หรือว่าจะจบแบบดาร์กๆ ใครจะรอด ใครจะตายบ้าง ก็จะประมาณนี้นะครับ กับการเจาะตัวอย่างสาธุซีซั่น 2 มาดูกันว่าวิน เดีย เกม จะสามารถหลุดพ้นจากขุมนรกนี้ไปได้ไหม แล้วทิดนนท์จะมาช่วยพวกเขายังไง แล้วก็ความลับพ่อของวินจะถูกเปิดเผยหรือเปล่า ก็รอติดตามกันได้ในสาธุซีซั่น 2 มาดูพร้อมกัน 4 ธันวาคมนี้ เจอกันครับ ถ้าใครฟังจบผมก็ขอคนละไลค์คนละซับนะครับ เพื่อเป็นค่าเข้าชมให้กับช่องเคด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปทำงานต่อก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ